วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
ในช่วงวัตถุมงคลกัน
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงวัตถุมงคลลามฮวงจุ้ยไหมฮะ วัตถุมงคลประจำวันนี้นี่ เป็นวัตถุมงคลที่ ก็ค่อนข้างนำเสนอ
ไม่นะส่วนไหน
<laughs> เห็นยัง เทพแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
ที่สำคัญคือข้างหลังเนี่ย ชื่อกูเลย อาจารย์แขกเลย
น้อยมากที่จะลงเป็นชื่ออาจารย์แขก
ลงชื่อเลยอาจารย์
วัด ชื่อกูเลย
โอ้โห
วัตถุมงคลเนี่ย
ชิ้นแรกของเนี่ย
ที่ใส่ชื่อกูอันนี้
ที่ลง
ชิ้นที่สองชิ้น
เป็นชิ้นที่สอง
อ๋อ
แรกแมงปอ
มึงคิดดูว่าแมลงปอเจ๋งแค่ไหน
ไม่แต่แมงปออาจารย์แค่บอกว่ากูสร้างเองแต่ไม่มีระบุในวัตถุมงคล
อ่า ใช่
นั่นแหละคืออันนี้นี่พร้อมที่จะยอมเสียชื่อตลอดเวลาถ้ามึงใช้ไม่เห็นผล
อืม
อืม
แล้วมึงคิดว่าคนอย่างกูจะยอมเสียชื่อไหม
ถูก
เหตุผลก็คือจริงๆเนี่ย อันเนี้ยเราให้สำหรับคนที่ไปงานไหว้ครู เราให้สำหรับคนที่ไปงานไหว้ครูที่ผ่านมาแล้วได้
ค่ะ
ครับ
แล้วมีการไลฟ์สดกันขึ้นมาแล้วก็ในเพจต่างๆอยากได้
อืม
ให้ร่วมทำบุญเราก็เลยเดี๋ยวกันช่วงเนี้ย เรากำลังจะไปสร้างมหาฤาษีที่พม่า5 องค์ ที่เราเคยบอกไป
บ้านเมือง
วัดพระธาตุป้านเมือง
วัดบ้านเมือง
ครับ
ตอนนี้เขาก็ทำก้าว ล่วงหน้าไปเยอะแล้วเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะเขาทำล่วงหน้าไปเยอะแล้ว เราก็เลยจะวัตถุปัจจัยเนี่ยไปร่วมสมทบทุนกับเขาในการสร้างจริงๆไม่ใช่สมทบทุนนะกูในคนสร้างเลย
อืม
อืม
กูในคนสร้างเลยสร้างขึ้นมา คราวนี้ พระพิฆเนศเทพการสำเร็จเนี่ย ถามว่าเป็นวัตถุมงคลที่อาจารย์แขกนับถือไหม
ค่ะ
ถ้าใครทันสำนักที่เมืองทองธานีจะเห็น ตาประจำสำนักจะเป็นพระพิฆเนศ
อ่าใช่
เพราะว่าเทพแห่งความสำเร็จเนี่ยถือเป็นเทพเชิงสัญลักษณ์ของฮวงจุ้ยลำดับต้นๆเลย
ครับ
หนึ่งเลยก็คือเขายกให้เป็นเทพความสำเร็จ
อืม
เป็นครูของปราชญ์ทุกปราชญ์เป็นอาจารย์ของทุกสรรพวิชา
อืม อืม
ในเชิงฮวงจุ้ยสัญลักษณ์ของ ประเทศไทยและประเทศอื่นที่นับถือพระพิฆเนศ
ค่ะ
พระพิฆเนศถูกเป็นเทพที่ยกมาไว้ว่าทำการใดก็แล้วแต่ถ้าไม่บวงสรวงท่าน ไม่สำเร็จ ก็คือการนั้นจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าขาดการบูชาพระพิฆเนศ พระพิฆเนศเนี่ยเมื่อสมัยหนึ่งเราเคยออกเป็นล็อกเก็ตคนแย่งกระจายมากแล้วก็หาไม่เจอด้วย แล้วก็มีคนอยากได้พระพิฆเนศที่เราสร้างเนี่ยเป็นจำนวนมากหลายๆคนเนี่ยอยากได้พระพิฆเนศเอาอันนี้มาแล้วซองไหน แจ็คนี่เอานี่เอาซองมานี่ เห็นไหมไม่ทำงานเลยจดอะไรจิ๊กจ๊ก
<laughs>
อันนี้นี่ มีใบฝอย นานมากแล้วนะที่ไม่มีใบฝอยให้เนี่ย อันนี้มีใบฝอยให้เลย ก็คือในใบฝอยนี่จะมีคาถา
ค่ะ
ก็คือคาถาพระพิฆเนศวรเทพเจ้าความสำเร็จไม่ต้องตั้งนะโมสามจบคาถานี่ท่องได้เลยโดยไม่ต้องตั้งนะโมคาถาก็อยู่ในนี้
อืม
บนบานศาลกล่าวองค์เล็กๆอย่างนี้ก็บนได้นะ เพราะว่าได้เชิญจิตแห่ง เทพชั้นสูงลงมารักษาพระ เพราะนั้นก็บนได้ เวลาบนได้จุดด้วยธูปดำ8 ดอก
ค่ะ
ถวายผลไม้9 อย่างขนมหวาน9 อย่างนม9 กล่อง แล้วก็มีเวลาจวนตัวคับขัน
ก็จะมีคาถาให้
มีคาถาเข้า คนโบราณเรียกเข้าที่ประจนคือ เข้าในที่คับขัน ให้สูดลมหายใจเนี่ย เข้าไปให้สุดเลยแล้วก็ว่าคาถาเราเนี่ยตลอดเวลา
ระหว่างที่เราสูด
สูดไปว่าไปจน
จนเต็มอืม
สุดเลย แล้วก็หายใจออกแรงๆให้ทำอย่างเงี้ย3 รอบ
อืม
แล้วมันจะรู้สึกว่าตัวมึงพองขึ้นคือใหญ่ขึ้นเลย พร้อมที่จะมีเรื่องตลอดเวลา แต่ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปทำนะ ก็คือเอาไว้ใช้ได้ยามจำเป็นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีใบฝอยให้ ก็จะเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่มีใบฝอยเลยใครได้ไปก็จะได้ไปพร้อมกับใบฝอยด้วยเลยทีเดียวเนี่ยทำใบฝอยมาแต่มันแกะมาในถุง อันนี้ มีให้400 องค์ เพราะว่าเอาไปเผยแพร่เลย
ค่ะ
400 องค์ ราคาเอาองค์ละ300 บาท
<laughs>
<laughs> ไอ้ก๊อฟนั่งเล่นมือถืออยู่หันบอกสาวฮะ <laughs> เอา300 บาท
300
มึงส่งอ้วกแน่ <laughs> องค์ละ300 บาทเป็นวัตถุมงคลที่มีชื่อกูนะ แล้วก็เป็นพระพิฆเนศฮะ
ปางอะไรคะอาจารย์ พระพิฆเนศนี่ปางอะไรคะ
อันนี้เป็นปางมหาเทพก็คือมี4 กรเป็นปางมหาเทพ เป็นปางมหาเทพของพระพิฆเนศองค์ละ300 บาท เนื้อนี่เป็นเนื้อผงคลุกลัก
อ๋อนี่คุกรัก
เป็นเนื้อผงคลุกลักผสมแร่เหล็กไหล764 ชนิด
อือหือ
อืม
เหล็กไหล600 กว่าอย่าง764 ชนิดเหล็กไหล
ค่ะ
แล้วก็ยังมีพวกว่านชนวนมวลสารล้วนๆเพียวๆไม่มีดินโรงงานเลย
ค่ะ
พิธีพุทธาภิเษกไหว้ครูสำนักที่ผ่านมา แล้วก็ยังหลังจากนั้นมาก็ยังเสกบนสำนักด้วย เชื่อก็เอาไม่เชื่อก็ไม่ต้องเอา
อืม
แต่ถ้ากูวัตถุมงคลที่ใส่ชื่อกูลงไปนี่อันนี้ถือเป็นรุ่นแรก
อืมใช่
300 บาท แล้วก็ ยังมีฮาลือโหดกว่านั้นแต่น้อย อันนี้ ฮาลือโหดนะแต่น้อย ให้ดู ข้างหน้าเส้นขาวๆเนี่ยเป็นเส้นเกศาพ่อท่านเขียว
อืม
วัดห้วยเงาะ ข้างหลังนี่เพิ่ม ตะกรุดสามกษัตริย์
อืม
อันนี้นี่เป็นสะเก็ดดาวของเม็กซิโก
สะเก็ดดาวของ
สเก็ตดาว
สะเก็ดดาวเม็กซิโกแล้วก็ได้เจ็ดสี
เม็กซิโก
อาจารย์ผมถามนี่ตะกรุดสามดอกเนี่ยจะเหมือนกระทักเวนเนื้อน้ำเลือดเนื้อพิเศษป่ะ
เหมือนกันเลย
จานเหมือนกันเนี่ยอาจารย์
เหมือนกันเลยก็ตะกรุดชุดเดียวกันเลย
อืมอืม
แล้วก็สะเก็ดดาวนี่ไม่เคยใส่ลงไปในพระไหนเลย
อืม
อืม
ใส่ในพระพิฆเนศนี่ก่อน
อืม
สะเก็ดดาวตัวนี้นี่อาจารย์เทพสาลีกบุตรบอกว่าสามารถกันคาดหรือกันดวงตกได้
อื
กันดวงตกได้แล้วก็เป็นสะเก็ดดาวที่
ม
ส่งพลังงานเข้าหามนุษย์
ครับ
เกี่ยวเรื่องสุขภาพ
แบบรุนแรง ปรับพลังงานชี่ภายในถ้าเราเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยก็คือมันจะเป็น
ปรับ
วันหนึ่งว่าปรับพลังชี่ในตัว
อืม
ให้สมบูรณ์ด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นตัวช่วยเหนี่ยวนำพลังงาน ให้สำเร็จได้ แล้วก็มีได้เจ็ดสีสังเกตดูวัตถุมงคลเราตั้งแต่ได้ตัวนี้มานะต้องยกความดีความชอบให้ตะกรุดพญาสมิง
อืม
เพราะตะกรุดพญาสมิงบังคับให้ใช้ได้เจ็ดสีทำสายคาดเอว
อืม
ครับ
ก็คือต้องพันด้วยได้เจ็ดสีจะคาดหรือไม่คาดก็ต้องพัน
ค่ะ
เราก็เลยต้องพยายามทำสายคาดเอวเนี่ยได้เจ็ดสีพรหมจรรย์ให้ได้
อืม
พอทำได้แล้วมันทำได้เยอะเลย
อืม
และเคสมันดีคือได้เงินทั้ง 7วัน
ได้ทุกวัน อืม
ได้ทั้ง7วันได้ทำอะไรก็สำเร็จทั้ง7วัน
อืม
อืม
เราก็เลยเอาเคสตัวนี้มาฝังในหลังพระเราด้วยเราถือเป็นคนแรกที่เอาได้เจ็ดสีมาฝังไว้หลังพระด้วย
อืม
อืม
อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์เราวันหน้าเพราะปกติหลังจากนี้ไปพระทุกรุ่นเราจะพยายามฝังได้ให้ได้
ครับ
อันนี้มีแค่
400เฮ้ย
ไม่ใช่
พิเศษใช่ไหม
<laughs> อันนี้มีแค่48องค์มั้ง40องค์แล้วกัน อันนี้มีแค่40องค์
40
40
ตอนเท้ากูเวนองค์เท่าไหร่
10,000
อันนี้เอา 5,000 พอ
โอ้โห
5,000ใจดี
<laughs> อันนี้เอา 5,000 พอพิฆเนศนี่เป็นเทพที่ใครๆก็อยากได้โดยเฉพาะไอ้
ใช่
ถูก
นัน หาดใหญ่
พี่นันอาจารย์บอกว่าเขาทำขนมมันไม่ใช่อาจารย์ที่ไหว้
ใช่ขนมไหว้พิฆเนศ
ลาดู
ลาดูมหารู้จักด้วยไม่ธรรมดา
แล้วอาจารย์บอกว่าพี่นันนี่คือทำถูกต้องที่สุดใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องของลาดูเลย
อืม
ก็คือขนมพระพิฆเนศที่ถูกต้องเลย พระพิฆเนศนี่นะเทพความสำเร็จเนี่ย จริงๆแล้วนี่เป็นมหาเทพที่ยิ่งใหญ่มาก
ใช่
แล้วก็
แต่อาจารย์ไม่ค่อยสร้างออกมานะ
โอ้มึงเสกยาก
เออ
เสกยากเสกยาก
ตั้งแต่ผมรู้จักอาจารย์เนี่ยไม่มีเลย
เสกยากยากมากยากมากถึงมากมากเสกพระพิฆเนศอ่ะ
อาจารย์เกี่ยวไหมที่พระพิฆเนศและอาจารย์ มั่นใจที่เอาชื่ออาจารย์ไว้ข้างหลังเพราะอาจารย์เคยเล่าว่าอาจารย์เคย เป็นส่วนหนึ่งของท่าน
อ๋ออันนั้นอย่าพูดถึงเลยเดี๋ยวเขาว่าโม้
เป็นส่วนหนึ่งกับท่าน
แล้วแต่ความเชื่อนะอาจารย์เออ
แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ความเชื่อแต่บอกเลยว่าพิฆเนศนี่เป็นเทพที่เรานับถือมาก
อืม
ค่ะ
ระดับต้นๆเลย
อืม
ของชีวิตเราเลย
เพราะอย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าถ้าสำนักเก่าเนี่ยตาโลโก้ตานั่นน่ะเป็นพิฆเนศเลย
ล้วนๆทุกที่จะเป็นตาโลโก้พระพิฆเนศเลยของเรา
ใช่และรวมถึงที่นั่งข้างหลังก็เป็นรูปพระพิฆเนศเหมือนกัน
ใช่
อืมใช่ใช่
ทุกที่
ใช่
มีที่เนี่ยที่ไม่ใช่
อืม
เพราะว่าที่นี่นี่เราพระพิฆเนศทิศทางมันไม่ได้ เราก็เลยไม่วาง
อืม
ผมถามอาจารย์นิดนึงทำไมอาจารย์ก็นับถือพระพิฆเนศแต่น้อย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 วัตถุมงคลแทบไม่มีเลยที่เป็นพระพิฆเนศที่อาจารย์ออกเองอะ
มันเสกให้เห็นผลจริงใช้ได้จริงยากมาก
อืม
อันนี้คือขอนานมากกว่าจะได้ กว่าจะอนุญาตให้สร้างนาน
อืม
อืม
มาก แล้วก็ ผ่านการเสกชนิดว่า จนเชื่อมือถึงให้เช่าถึงให้
อืม
อืม
แล้วก็การให้เช่านี้ก็ไม่ได้เงินลงกระเป๋าเอง เอาเงินไปทำบุญ
ทำบุญต่อ
ค่ะ
ก็เลยให้เช่า
อืม
ถ้าปกติก่อนหน้านี้แจกฟรีเมื่องานไหว้ครู
อืม
อืม
ฟรีๆเลยใครไปงานไหว้ครูได้ทุกคนอ่ะพระพิฆเนศ
อืมแต่ได้เป็นเนื้อธรรมดาใช่ไหมอาจารย์
แต่ไม่ใช่เนื้อนี้
อ๋ออ๋อมันคนละเนื้อเหรออาจารย์
ไม่ใช่เนื้อนี้ไม่ได้ใส่แร่ชนวนมวลสารขนาดนี้
อ๋อ อ๋อ
อืม
ไม่ใช่เนื้อนี้อันนี้คือทำขึ้นมาเพื่อ เอารายได้ ไปสร้างมหาฤาษี
อืม
ของเมืองเชียงตุง ที่พม่า5 องค์
ไอเนื้อพิเศษที่องค์ละ5,000ก็ใช้มีใบฝอยกระถางเหมือนกัน
เหมือนกันมีวิธีการใช้เหมือนกัน
ใช้เหมือนกัน อืม
อืม
แต่บอกเลยนะแค่ตะกรุด3 ดอกก็โคตรคุ้มแล้ว
อืม
ใช่
แค่สะเก็ดดาวเม็ดเดียวก็คุ้มแล้ว
อืม
ที่ฝังอยู่ด้านหลังพระเนี่ย
สเก็ตดาวมาจากเม็กซิโกเนี่ยอาจารย์
หล่นที่เม็กซิโกตกที่เม็กซิโก
อืม
อืม
เป็นสะเก็ดดาวประเภทหนึ่งที่มีคุณวิเศษเหมือนเหล็กไหลประเทศไทย และการนำเข้ามานี่ยากมาก
อืม
กว่าจะได้มานี่ยากมากแต่อาจารย์แขกมี2 ตุ่ม
สองตุ่มใช่ ถ้าย้อนดูเทปเก่าๆเนี่ยจะเจอตอน
<laughs> ไปดูได้มี2 ตุ่ม
ใช่ใช่ใช่
ตอนเอามาใส่กระสอบมากับเรือ
ตุ่มองค์มังกรน่ะของอาจารย์อ่ะ
ตุ่มมังกรมี2 ตุ่มมังกรเลย
ดูมังกร
อืม
ให้มังกรคุมอยู่
แต่นี่ก็เป็นรุ่นแรกที่ใส่เป็นเม็ดๆปกติจะมาบดเป็นผง
ต่ำอืม
อืม
แล้วก็ที่เป็นผงก็อยู่ในนี้ด้วย
อ๋อก็มีผสมอยู่แล้วด้วยอ๋อ
ก็มีผสมอยู่ใน1 ใน 700กว่าอย่างนั้นด้วย
อืมอืมครับ
อืม
ก็ใส่ลงไป
ครับ
อันนี้เรื่องวัตถุมงคลนี่ก็ องค์ธรรมดาองค์ละ
300
เงียบเลย
มี400องค์
งงเลยงงอยู่
องค์พิเศษองค์ละ
5,000 มี
5,000
มี
40
40 องค์อะไร
นะครับ
ก็อันนี้ก็เป็นช่วง วัตถุมงคลประจำวันนี้
ค่ะ
ครับ
แต่บอกเลยนะมึงอาจจะมีโอกาสเช่าพระพิฆเนศแค่แถวอาทิตย์นี้แหละ
อืม
เพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยมันมีเท่านี้
อืม
จริงๆอ่ะไม่อยากจะให้เช่าด้วย
อืม
อืม
แต่ในเมื่อทำมาแล้ว มึงลองดูวัตถุมงคลที่มีชื่อกูข้างหลังลองดู
อืม
อืม
ลองดู มีน้อยแหละที่กูจะใส่อ่ะนี่คือรุ่นแรกแล้วที่กูใส่ลงไปชื่อกูโดยตรง
อืม
แล้วยันตัวนี้นะเป็นยันเป็นอันนี้เป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกครั้งแรกที่กูใส่ยันตัวนี้ด้วยนะ
อืม
ค่ะ
ปกติกูไม่ใช้ยันตัวนี้ในการใส่วัตถุมงคลนะ เพราะเสกยากโคตร ยากขนาดไหนไม่บอกแต่บอกเลยว่ายากโคตรให้ยันตัวข้างหลังใช้ได้ผลจริงเนี่ยยากมาก
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ